เก่งเหลือเกินเก่งแต่เรื่องคนอื่น
โอเคครับผมเริ่มกันที่ท่าแรกกันเลยนะครับเริ่มแรกทิ้งจังหวะไปก่อนนะครับที่ 5 6 7 จากนั้นครับผมชูมือไปข้างหน้านะครับเยี่ยมที่ 8 เช็ดที่ 1 จากนั้นครับผมปัดด้านขวาครับที่ 2 สลับซ้าย 3 และเยี่ยมอีกครั้งครับที่ 4 เช็ดที่ 5 มือซ้ายขึ้นขวาขึ้นต่อเลยที่ 6 และ 7 จากนั้นครับผมไปข้างหน้าซ้ำอีกครั้งที่ 8 และ 1 mini heart ต่อเลยครับผมไขว้ที่ 2 ออกครับ 3 และค้าง 4 จากนั้นครับผมให้สลับขาเร็วนะครับพร้อมกับมือแตะอกครับที่ 5 และ 6 นะครับเอียงคอต่อเลยครับที่ 7 และซ้ำอีกครั้งที่ 8 เช็ดที่ 1 ปัดขวาต่อเลย 2 3 ซ้ำอีกครั้งที่ 4 และช้าที่ 5 6 และชี้ต่อเลยที่ 7 และกอดอกครับที่ 8 จากนั้นก้าวขาขวานะครับสะโพกไปทางด้านขวาที่ 1 ซ้าย 2 ขวา 3 4 และขาขวาชิดต่อเลยครับที่ 5 มือนะครับชี้ที่ตาที่ 6 และบิดลงมาที่แก้มครับผมที่และ 7 8 เรียบร้อยครับผมก่อนที่จะไปฝึกนะครับฝากกดหัวใจและกดติดตามให้ด้วยนะครับ